เออ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ชม Pop Live ครั้งที่ สิบสี่ อยู่ทางเพจของ The Standard Pop นะครับ แล้วก็ YouTube ของ The Standard ตอนนี้ใจเย็นๆนะครับทุกคนก็คือเรามีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้
ไม่ไม่ได้คาดเลยครับ ตั้งแต่คือตั้งแต่เริ่มถ่าย อย่างที่บอกเคยพูดไปแล้วนะว่าแบบ ผมยังนอนอยู่ตรงตรงห้องแต่งตัวที่บ้านนอน พี่ เมื่อจบเรื่องพอพี่จะเท่าไหร่วะพอผมจะเท่าไหร่วะ
อืม อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คาดไว้ว่าผมห้าแสนพี่คงล้านหนึ่งมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เรากะว่าขึ้นคนละสักห้าแสนสิบสาม อีพี
เออ
กำลังสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ พลาดไปเยอะมากครับ
อืม
ก็ คือผมก็พยายาม พยายาม คิดตามตามตัวละครนะครับว่าทายมันจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดแบบมันเห็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้ส่วนที่มัน relate กับชีวิตจริงเราด้วยมาช่วยเพิ่มให้มันรู้สึกจริงเข้าไปมากกว่านั้นอีกเพราะว่าแบบตัวผมเองก็ใหม่ด้วยแบบยังไม่สามารถที่แบบเทียบเคียงตัวเองกับทายได้จูนกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็ต้องมีแบบจูนในเรื่องของชีวิตจริงของเราเข้ามาช่วยด้วย
อืม ก็เป็นเป็นเทคนิคเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
ครับ
อยากใช้คำนี้เลย ก็ จริงๆอะผมไม่เห็นตอนถ่าย
ใช่เพราะว่าเขารีบลงไปพักก่อน
ความผิดความผิด
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ผิดไหมเนี่ย ไม่ก็มาเห็นอะมาเห็นมาเห็นตอนในในในตอน on air เลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ทำอย่างนี้แล้วพี่จะยืนตรงไหนล่ะ ไม่แต่น้องเล่นดีน้องเล่นดีการการที่มันสามารถ นำพาลมคนดูแบบ จำนวนเยอะขนาดเนี้ยให้มันให้มันแบบ รู้สึกไปกับเขาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันมันต้องใช้พลังเยอะในการเล่นอะไรเงี้ย ผมว่ามันดีอะตอนผมดูผมก็รู้สึกรู้สึกคือคือรู้สึกรู้สึก รู้สึกว่าน้องมันผิดหวังมันมากๆอะไรเงี้ย แต่ก็ยังผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมก็ยังทีมสารวัตรครับ
ต้องรอดูครับ
น้องแฟรงค์
ครับก็ ก็ เหมือนเดิมอะครับที่อยากจะขอบคุณพี่ไบร์ทแล้วเพราะว่าเพราะว่าพี่ไบร์ทเนี่ยเป็นคนที่ได้อยู่กับผมเยอะสุดได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเรียกว่าตั้งแต่ก่อนถ่ายคอยหาเวลาอยู่ด้วยกันทำ activity ทำงานก็ทำด้วยกันมาตลอดคือพี่เขาแบบสอนผมในทุกๆเรื่องจริงคือเขา เขามีประสบการณ์ที่เยอะมากครับแล้วเขาจะคอยระมัดระวังไม่ใช่แค่ระมัดระวังตัวเองแต่จะระมัดระมัดระวังให้ผมด้วยครับคอยสอนคอยบอกคอยช่วยเหลืออะไรต่างๆมาตลอดครับก็อยาก ขอบคุณ
ไม่แต่ผม
Respect my bro.
ผมอะ ก็ขอบคุณครับมันมันมัน ถ้าไม่ใช่ เราสองคนเจอกันผมไม่รู้ว่าถ้าเล่นกับคนอื่นที่ มีนิสัยไม่ใช่แบบนี้มีความคิดไม่ใช่แบบนี้แล้วตัวผมเองจะทำงานได้แบบนี้หรือเปล่าตัวผมจะ สามารถทำออกมาได้ ดีแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ มันมันมันมีผลมากๆครับเพราะว่า จริงๆอ่ะส่วนตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการทำงานมากๆอะไรเงี้ยแล้ว แล้วคือน้องก็ตั้งใจเหมือนกันครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีพอยต์เดียวกันเหมือนเราเหมือนถ้าเราสองคนเป็นเป็น เป็นพ่อครัวสมมติถ้าเราเป็นพ่อครัวเรากำลังทำอาหารจานหนึ่ง ผมอาจจะทะเลาะกับน้องว่าแบบ พี่อยากใส่น้ำตาลเพิ่มแต่น้องไม่อยากใส่ แต่เป้าหมายเราคืออยากให้จานนั้นมันอร่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเราก็เลยหาสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเติมลงไปในจานนั้นตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ ไม่เคืองกันไม่ทะเลาะกันเพราะเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายเราก็คือทำให้งานมันออกมาดีเหมือนกันก็แค่จุดเนี้ยผมก็รู้สึกว่าขอบคุณน้องมากๆแล้วมันก็ทำให้การทำงานมันราบรื่นไปหมด
เนี่ยดีอ่ะ
ครับก็ อุ้ยจริงๆอ่ะจริงๆแบบ เอ่อผมจะพูดตรงไหนได้ตรงนี้ ก็จริงๆเป็นเพลงที่อัด อัดไว้นานแล้วแหละแต่เราตั้งใจจะปล่อยปล่อยตอนที่มันจบให้มันปล่อยจบไปพร้อมกับซีรีส์อะไรเงี้ยครับ เป็นเพลงเศร้าเป็นเพลงช้าๆครับส่วนตัวผม ผมรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนครับด้วยเมโลดี้มันฟังง่ายแล้วก็ เนื้อหาน่าจะกระทบ คนอกหักหลายๆคนในตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากผลงานเพลงนี้ด้วยนะครับ ถ้าถ้าไม่นับถ้าไม่นับพวกโทรศัพท์เป๋าตังอะไรเงี้ยของผมน่าจะเป็นกล้องครับ
แล้วพี่มาเปิดไม่นับโทรศัพท์จะตอบอะไรล่ะ จะตอบอะไรเนี่ย
เราก็ตอบแบบนับแล้วกัน
โทรศัพท์ครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยพกของไม่พกกระเป๋าอยู่แล้วเวลาผมมาผมว่าโทรศัพท์ต่อตังค์ครับ
โทรศัพท์ อืม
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 อ่าเราก่อนเลย
จริงๆอะผม รู้มีมีมีความรู้สึกที่เอ้ย เราเหนื่อยเราท้อ เรามีคำถามว่า เราทำตรงนี้ทำไม เรา ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับจน ผมได้เริ่มมีแฟนคลับได้เริ่มมีคนที่ชื่นชอบครับแล้วก็ ผมเห็นข้อความที่เขาส่งมาให้ผมแล้วแบบ ทำให้ผมตอบคำถามตัวเองได้ว่าแบบผมทำตรงนี้ทำไมผมสร้างความสุขให้ใครครับ แฟนคลับเขาบอกผมว่าแบบเออทุกครั้งที่แบบเห็นพี่ยิ้มอย่างเงี้ยทำให้เขามีความสุขมากเลยทุกครั้งได้เห็นตัวละครไทยทำให้เขาแบบมีกำลังใจในการทำงานทุกครั้งที่เขาได้ดูซีรีส์พวกเราทุกคนที่แสดงก็ มีความสุขทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบทุกคนรอคอยผลงานของเราทุกคน รอความสุขเนี้ยมันทำให้แบบมันตอบคำถามผมจริงๆว่าผมทำตรงนี้เพื่ออะไรผม ทำอะไรอยู่ผม
อืมอืม
สร้างความสุขให้ใครครับ
อืม ครับ
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ มาก
ครับของผมถ้า ถ้าพูดรวมๆอันนี้ไม่ได้พูดถึงอาชีพนี้แล้วกันพูดรวมๆเผื่อทุกคนเราเผื่อเผื่ออาจจะได้แง่คิดอะไรอันนี้ผมผมเอาไปใช้เองผมจะ ผมผมผมจะพยายามไม่ทำงานผมจะไม่เอาตัวเองไปผูกกับเงินหรือว่าจะไม่เอา ไปผูกกับ เป้าหมายอะไรนะผมรู้สึกว่า เราทำเพราะว่า เหมือนเราเราเรารู้ว่าเราทำเราทำเพื่อใครอยู่เหมือนที่น้องบอกครับแบบเราหาความหมายของมันนะไม่ใช่ว่าทำแล้วได้เงินได้เงินได้เงินแต่เราต้องหาว่าเฮ้ยงานที่เราทำมันมีความหมายต่อใครมันมีคุณค่ากับใครอะไรเงี้ยครับทุกอาชีพมันมีคุณค่าอยู่แล้วครับไม่งั้นมันก็ ไม่ต้องมีคนทำก็ได้อะไรเงี้ยทุกอาชีพมันต้องมีคนทำ ทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวเองครับคุณต้องรู้ว่า คุณทำให้ใครอยู่ เอ่อคุณค่าในตัวคุณคืออะไรแค่เนี้ยผมว่าแค่เนี้ยเราก็จะมีแรงทำงานนะครับเพราะว่า มันมีคนที่รอเราอยู่จริงๆครับ อืม ไหนอ่ะพูดกันมาพูดกันเลย
ครับก็ อยากจะขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ ขอบคุณโอกาสที่พาผมมาเจอทุกคนขอบคุณที่โชคชะตามันพัดมาให้พวกเราเจอกันขอบคุณแฟนๆขอบคุณ
อืม
ทุกท่านจริงๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ที่มองเห็นบางอย่างในตัวผมที่อยากใครก็ไม่รู้แล้วพาผมมาอยู่ตรงนี้ แล้วเรื่องแรกที่ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนชีวิตผมไปขนาดนี้ครับขอบคุณทายจริงๆที่ ให้ผมเข้าไปใช้ชีวิตแบบทายครับแล้วก็ ผมเศร้านะเนี่ย เศร้าอ่ะ
พี่เจ้าอยู่ที่เก้า
เศร้ามากเลยอ่ะอืม ครับขอตั้งสมาธิ อืมครับก็ เรื่องแรกครับ มันจะจบไปแล้วครับก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงครับ
ครับ ผมขอบคุณไอ้วัดก่อนแล้วกันครับ ผมโคตรรักไอ้วัดเลยพี่ไอ้วัดคือ เป็นคนเปลี่ยนชีวิตผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองอ่านดู ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณในวาครับขอบคุณที่ทำให้ให้ผมมีวันนี้แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่ คือซีรีส์มันจะมันจะเป็นแค่ซีรีส์อ่ะถ้าไม่มีคนดูอ่ะ คือคนดูทำให้ซีรีส์มัน มันเป็นซีรีส์มันมันมันทำให้ซีรีส์ของเรามันเกิดความสุขได้อย่างเต็มที่คือมันไม่ใช่แค่ว่า พวกเราสร้างความสุขให้คุณนะพวกคุณก็สร้างความสุขให้กับเราแล้วก็สร้างความสุขให้กันเองด้วยไม่ว่าจะเป็นการ ทุกวันศุกร์เราก็มาคุยกันทุกวันศุกร์จะมีการปั่นเทรนเราจะมาเมาส์กันเรื่องซีรีส์เราจะมาวีดกัน ถ้ามันไม่มีอะไรตรงนั้น ผมมองว่ามันไม่มันจะไม่ดีขนาดนี้ถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนมา ร่วมสนุกกันมา enjoy กันมา สร้าง ไอเหตุการณ์ความสุขในช่วงเนี้ย กี่เดือนกี่เดือนของเราเนี่ยมัน
ครับ
มันดีมากๆครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราด้วยขอบคุณทุกคนที่เปิดใจให้พวกเราขอบคุณแฟนนิยายขอบคุณ โห ขอบคุณ พี่ๆทีมงานขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกๆคนจริงๆขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นตัวละคร ได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมเดินขอบคุณทุกๆวันที่เราเจอ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม
แฟนดักท็อปเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ